สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูนะครับ ปลอกสูบนะครับ ตัวนี้เป็นของ et95 นะครับ เสื้อเป็น et95 นะครับ ด้านหมายเลขเครื่องก็เขียนว่า et95 นะครับ ตัวนี้นะครับ บางคนถามในคอมเมนต์นะครับว่าต้องแปลงอะไรไหมนะครับ สำหรับวิธีการจะเปลี่ยนกระบอกสูบใส่110นะครับ เป็น et110 คำตอบก็คือไม่ต้องแปลงอะไรนะครับ เพราะว่าปลอกสูบใส่กันได้เลยนะครับ จะผิดเฉพาะช่วงตรงกลางนะครับ ความหนาของกระบอกสูบจะหนากว่านะครับ เพราะว่า ลูกจะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้จะลูกจะใหญ่กว่านะครับ90 91 92 มิลนะครับ ตัวนี้86นะครับ ตัวนี้86ตัวนี้92นะครับ91 92 มิลนะครับ นะครับ ลูกสูบใหญ่กว่ากันนะครับ แต่ว่า ภายนอกใส่กันได้เลยนะครับ เท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร่องยาง liner เหมือนกันเท่ากันหมดนะครับ ความสูงความเตี้ย เท่ากันนะครับ สามารถ ใส่ลูกได้เลยนะครับ ใส่ลูกใส่ปลอกสูบได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เครื่องตัวนี้นะครับ จะทำเป็น ทางเจ้าของเครื่องบอกให้ใส่ลูก ใส่ปลอกของ et110 นะครับ ของเดิมจะเป็น et95 นะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนล้อช่วยแรงนะครับ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ ก็เคยที่เคยทำไปนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าไม่เคยได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เคยส่วนใหญ่ที่ทำไปมีแต่เปลี่ยนล้อช่วยแรงด้วยนะครับ ใน มุมมองนะผมมองว่านะครับ ถ้าต้องการความแรงนะครับ แรงอึดนะครับต้องล้อช่วยแรงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สำหรับ et95 จะทำเป็น et110 นะครับ แต่ผมเคยได้ถามนะครับแถวภาคกลางนะครับเขาใช้ความเร็วนะครับ เครื่อง 14 แรงนะครับ แต่เขา เอาล้อช่วยแรงเล็กๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องการน้ำหนักเบาด้วยความเร็วด้วยนะครับ ถ้าลงโหลมนะครับถ้าลงโหลมน่าจะสู้มูเล่ใหญ่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแรงเหวี่ยงแรงบิดจะดีกว่านะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับความคิดมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเอาไว้สูบน้ำเฉยๆนะครับแต่ถ้าอยากได้นะครับเป็น ลูกปลอกสูบของ et110 นะครับ ก็เลยจะทำการเปลี่ยนให้เขาเลยนะครับแต่จะใช้ล้อช่วยแรงตัวเก่านะครับ เดี๋ยว มาประกอบนะครับแล้วก็มาดูว่าเวลาติดเครื่องแล้วเสียงจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ <coughs> ความร้อนจะขึ้นไหมอะไรไหมอย่างนี้นะครับ แต่ที่เคยทำไปก็ยังไม่มีปัญหานะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่เราซื้อมาใส่เลยนะครับเราไม่ได้ดัดแปลงนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ภายในของ et95 นะครับกับ et110 เท่ากันเกือบทุกอย่างนะครับ ยกเว้นล้อช่วยแรงกับ บอกสูบนะครับ ลูกปั๊มอะไรน่าจะเท่ากันนะครับชาร์ปนะครับ ข้อเวียงนะครับ ต่างจาก et115 นะครับลูกปั๊มจะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่า et110 นะครับ แล้วก็ลูกสูบก็จะใหญ่กว่า et110 ด้วยนะครับ ก็ใส่ได้นะครับปลอกสูบของ et110 ใส่ et95 นะครับโดยที่ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับใส่ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ถามมาในคอมเมนต์นะครับ เราก็ทำความสะอาดนะครับ อย่าให้ดินยัดตรงร่องนะครับร่องข้างเพราะว่า เดี๋ยวปลอกสูบเราจะใส่ไม่สุดนะครับ เราก็สำหรับลูกยางเราก็ต้อง คลึงให้ดีนะครับเพราะว่าจะให้ยางมันบิดตัวได้นะครับ ถ้ายางบิดตัวได้เดี๋ยวน้ำจะไม่อยู่นะครับต้องทำให้ยางเป็นแนวเดียวกันนะครับ เวลาเราใส่นะครับ <coughs> เวลาใส่ก็เหมือนกับทุกคลิปที่เคยบอกไว้นะครับก็พยายามใช้ไม้เคาะเอานะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้น็อตขันกดนะครับหรือฝาสูบขันกดลงไปเลยนะครับ มันก็ จะไม่รู้ว่าเข้าได้หรือไม่ได้นะครับยางอาจจะปิ้นยางตรงนี้อาจจะปิ้นได้นะครับ ถ้าเราเคาะนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับถ้าเราเคาะถ้ามันไม่เข้ายางมันก็จะเด้งนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็จะใส่ได้เลยนะครับ เราทำความสะอาดไปแล้วนะครับตัวนี้ เราก็ใช้จระบีนะครับชโลมด้านนอกด้วยนะครับด้านในด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นขอบด้านนอกนะครับ ด้านในด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ไม้นะครับ แล้วก็เคาะเข้านะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการ ใส่ปลอกสูบนะครับ ใส่ปลอกสูบ ET 110 ตัวนี้เป็นเสื้อ et95 นะครับครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาบอกกันนะครับว่า et95 ใส่ปลอก et110 ปลอกสูบไม่มีติดอะไรนะครับ ก็ใส่ได้ปกตินะครับ เหมือน เพราะว่าเสื้อเท่ากันนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ก็ ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเกษตรกรนะครับ หรือว่าเพื่อนช่างนักเรียนนักศึกษาที่อยากจะทำนะครับ ก็อาจจะเพิ่มกำลังนะครับ ให้เครื่องยนต์แรงขึ้น ในระดับหนึ่งนะครับ ในความคิดผมนะครับ ส่วนตัวนะครับ แต่ผมไม่มีเครื่องจะมือจะวัดนะครับ ว่าแรงขึ้นเยอะไหมนะครับ ในความคิดคิดว่าน่าจะเพิ่มกำลังแรงม้าให้ ได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับ ที่อยากจะทำนะครับ ก็ ฝากกดแชร์นะครับ ไปให้เพื่อนเกษตรกรท่านอื่นนะครับ ได้ รู้นะครับ แบ่งปันความรู้กันไปนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ หรือว่า สาระดีๆ ในเกี่ยวกับเครื่องยนต์การเกษตรมาบอกเล่ากันอีกนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ หรือไม่ก็ไปติดตามเพจนะครับ เพจ ซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ใน Facebook นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ